จะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยสิบสี่ บาท ส่วนเตียงล่างเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสี่ บาทนะครับ สามารถซื้อที่สถานีไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการนัดขึ้นรถไฟของเราเนี่ยนัดขึ้นสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ
นะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆบริเวณท่าเรือนะครับ ท่าเรือชื่อว่าท่าเรือ
ท่าเรือเทศบาลเขื่อนรัชประภาครับ
นะครับ ท่าเรือเทศบาลเขื่อน ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างบนก็พร้อมจะตก ไปเที่ยวก็อยากเที่ยวฝนก็จะตก เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปยังไง ด้านในแล้วนะครับโอ้ข้างในยิ่งสวยมากๆนะครับ ดูเลยครับบริเวณโดยรอบสวยมากๆเลย นะครับ ที่สุดแล้วเมืองไทยมีที่สวยอีกเยอะแยะนะครับ ใครว่างๆแวะ
ภูเขาสามเกลอนะครับ เป็นภูเขาสามลูกหันหน้าเข้าหากันนะครับผม
หกสิบ เมตรนะครับ แต่ว่าบรรยากาศโอ้โหสุดยอดนะครับ รออืดขึ้นมานะครับ ถ้าจมแล้วคือรออืดเลย